ว่า เจ้าภาพมาจ่ายเงินแล้ว ใช่ล่ะ แม
ปอม่แปมเมนนี่ล่ะปอมแปม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แปมมานี่ปอมแปมนี่จำได้อยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอา ทายเห็นไหมไปแต่งหน้าก่อน
โอ้ย
ขอบคุณนะ
ค่
ครับ
เดี๋ยวมาหากินง่ายแต่พอ
ะ
เออเออเออเอาถือดีๆอีผากมึง สิบ่งาม เออ ไอ้เล่ถือให้
สุดยอดดี
เอามา
ยอมยอมมากๆ
นี่ค่ะพี่น้อง
เจ้าภาพเปย์ให้เพิ่นมาจ่ายเงินเลยแค่
เอาถ่ายรูปหน่อยค่ะ
หมอลำบ่ได้ถอดแต่งหน้า
เอาตั้งแต่บอฮันได้มาฮอดฝุ่น
หมอแป๊ม ขนาดมาเนี่ยเข้ามา
แล้วก็
ใกล้
ปกติสิเอิ้นดวงวิญญาณเที่ยงคืนแม่นบ่อันนี้เพิ่นบ่ให้เอิ้น เพิ่นเอิ้นก่อนเลย
โอ้โหสุดยอดมากค่ะพี่น้อง
รันยาวเลยสิได้แบบ
ล่ำดวงวิญญาณก่อนแล้วจัง
เอามวนๆเด้อ
อ๋อให้เอิ้นก่อนเลย
เอิ้นก่อนแล้วจังล่ำเลย เฮ็ดดีเฮ็ดเละ
แม่ลุงแม่ลุง
เอามวนๆยาวเลยจ้ะเอามวนๆเลย
หาวๆเตยๆเลยแมันวะ
ดีค่ะ
งานฟรีพี่น้องคะมาอย่ามาบ่มาสาดเต็มแล้วข้างหน้านี่ใครมาช้าได้นั่งหลังนะคะเจ้าภาพเพิ่นจ้างมาเบิ่งฟรีบ่มีง่ายๆเด้อค่ะพี่น้องสิบอกให้ แม่นบ่ค่ะคุณพ่อ
<laughs>
บ่มีง่ายๆอีหลีเทิงสิค่านู่นค่านี่ค่าหมอลำมันก็บ่ได้จบที่ค่าหมอลำเนาะค่ะ
แม่นจ้ะมันก็มีอั่น
สุดยอด
ย่อย
ยิบย่อยไปอีกบักหลาย
โอ้โห
ตอนนี้นะคะพี่กบเอฟเรากำลังเช็ค ห้ามกวนสมาธิแล้ว
300,000
แป๊มยืนอยู่ตรงนี้ได้ไหม
คืนมา 10,000 จ้ะ
โอ้โห
ของเขา28
28เพราะว่านั่น
ของเขา 28ของพ่ออันนั้นเงิน
10,000จ้ะ
ใช่ยังเป็นยังสองเจ้า เดี๋ยวคุณจะไปแบ่งกันเองแล้ว เป็นเจ้าภาพ10,000นะ
จ้า
มาแรกมาทำมากินมาลำเด้อ
จ้า
อ๋อ
อันจื้อหนูได้นะได้อค่ะมื้อแลง
จ้า
<laughs>
อะไรอ่ะ
เลิศเทียดดี เฮ็ดดีให้
โอ้สุดยอดแฮง
เดี๋ยวถ่ายรูป
อย่าลืมทิปเจ้าภาพ
ถ่ายรูปถ่ายรูปไหนเนี่ยเอ้า
อย่าว่าเถาะ
เอามวนๆเด้อเอามวน
เดี๋ยวพอกันใช่ไหมใส่ป่ะให้พอไปถ่าย
เอาพระเอกนางเอกมาถ่ายน้ำนะครับ
อันนางเอกพระเอกเพราะได้แต่งหน้าค่ะพี่
ข้างไหนไหม
ไอฮอดไอฮอด
ไม่ย้อนแสง
ไอฮอดมาถ่ายรูปกับเจ้าภาพแน่นี่
ๆนะ
เร็วๆผู้ดีก็ข่อยจังน้อยอยู่เจ้าน่ะเร็วๆ
อย่าลืมติปพ่อ
มาพี่อายมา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 
ไปยืน
มามาจ้ะ
ต้องมีศิลปิน
ปอมแปมมายืนกลางๆใช่ไหม
อุ้ยบอล่ะเบิ่งสภาพหลานเนี่ย
แม่มายืนเห็นไหม
หนึ่งสอง โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันมื้อแลงม่วนๆเด้อพ้อกันมื้อแลง
จอยแห้ง
คือพวกผมก็ต้องเอากลับเอียงแล้วเนาะ
อ๋อบ่ต้องเอากลับอะไรครับ
จ้าว่าเป็นหยังค่ะ เรียบร้อยแล้ว
ใหญ่นี่เริ่มเจ้า
ไปกลับแล้วครับ
ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ
ไปก่อนเด้อ
เจอกันมื้อแลงจ้า เจอกันมื้อแลง
ค่ะ อย่าบ่ทัน
พอ บ่ทันเลยอ่ะเจ้า
โอเคค่ะ
ยังมา
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มวนๆครับมื้อแลง
ม่วนๆจ้าจัดเต็มที่นะจ้าเด้อ
คน คนมื้อนี้ฮอด7-8โมงพู้นล่ะ
จ้า
<laughs>
เอาม่วนๆนั่นล่ะ
ครับผม
ลองดอกวิญญาณก่อนได้ไหม
ไหน ไหน ไหนยกขึ้นมา
นี่ค่ะพี่กบเรียก
มีตีออกตีออกตีออก
นับเองกับมือ
สุดยอดเจ้าภาพ
ปังอีหลี
มาไหว้พระเฮา
ปังมาก แม่สวัสดีค่ะ
มาไหว้พระเฮาแล้วเหรอ
โอ้ยจะเก่าแล้ว
<laughs> ป๊าดเจ้าภาพใจใหญ่ใจสปอร์ตพี่น้อง ฝนสิตกฟ้าสิแดด
ไม่ ลองดวงวิญญาณก่อนเลย ไม่
ผู้ใดรำดวงวิญญาณเรา
ลุงเด้
เลาบ่อยู่
ไม่ลุงก็สิบ่อยู่
อ๋อเลามาบ่มื้อนี้
เรามา21
โอ้แต่ว่ามื้อวัน
วันที่ 21
21 อ๋อ ป๊อแป๊ะคือบ่หัดไปแหน่
หลาจื้อได้อยู่แต่ว่าหลาจื้อได้บ่เบิดเพราะว่าหลาลืมไปแล้ว8 ปีว่าหั่นนี่
เอาเช็ดอะ
อ๋ออันเธอบัวเขาไปรับเล่น
รำบ่ได้
โอเค
รำบ่ได้ใช่ไหมรำเลย
ลำใด แล้วลำใดล่ะเคยลำอยู่ แต่ว่ามวนเป็นแบบปัญหาของผู้ฟังแล้วหมองหันมันบ่ได้เกี่ยวกับหลา
สุดยอดเลยครับ จ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาวันนี้พร้อมจวดจาดฟาดบึ้มแหมผู้ใดซื้อเราผู้ใดซื้อเรา
ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้วยังว่าหาชุดใส่บ่มี
โอ้โอ้โอ้ยังล่ะ
ลมพัด
อากาศดีมากเลย อู้
มา
กินกิน มีแจ่วบองไหม
มีในหน้ารถ
อืม
ทอดปลาไปฝากผู้เบากัน
สิไปไสเปล่าคนเดียวนี่
ตอนแรกว่าจะเอาสูตรไปส่งเขาอยู่วงหนึ่ง
อืม
ป่านนี้เว้าไปเว้ามาก็เลยสิเอารถหกล้อน่ะไปเกียร์ของอยู่วงหนึ่งก็เลยสิฝากเขาเจ้าไปบัดนี้เนี่ย
รถคันไหนไป
เอารถอันคันจอดอยู่ข้างนอกกันรถแก้นป๊อบนะ
เอ้า
แก้ฉากกันนะ
เฮาสิได้แค่หยังเฮาอยากนั่งแก่บัดนี้
เขาก็สิหารถคันใหม่มาแก้นางร้านบัดนี้เนี่ย่
นี โอ้เขาไปซุมื้อเนาะ
แม่น
ให้เขาก่อน
ให้เขาก่อน ก็ว่าละตัว เจ้าบองอยู่หน้ารถ
เออจักหน่อยพู้นล่ะ แม่อะไรกิน โห
ผัดหมูค่ะ
เห็ดหมูเอ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อาบน้ำโอ้เย็นสบายเลย อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ อ่า อุ้ย สิต่อไฟนำอยู่เดะจักหน่อย
อ้าย อ้ายพ่อจำเพิ่นพร้อมแล้วเด้พ่อจำ
พร้อมแล้วได อีมีนาแล้วเดะนี่
ฮะ
อีมีนาพร้อมอีมีนาแล้ว อะ สวัสดีครับ อุ้ย ฟ้าเหลื่อมบ่ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอให้แสดงราบรื่นเด้อปู่เอ้ย ขอบคุณมากมายก่ายกองครับ สวัสดีครับผม